หลาย ๆ องค์กรก็เริ่มทำเรื่องของ Sustainable ในประเทศไทยมันจะต้องคำนึงสภาพแวดล้อม ทำให้สังคมเกิดประโยชน์ คุณประหยัดพลังงานไหม Sustainable Mindset ของ Leader อะมันไม่ใช่มองแค่กิจกรรมทำครั้งเดียวแล้วจบมันอาจจะต้องมองมุมมองในเรื่องของความต่อเนื่องขององค์กรว่าจะทำไปแล้วทำให้สังคมสิ่งแวดล้อมเนี่ยมันได้การดูแลพัฒนาปกป้องอย่างต่อเนื่องได้ยังไง เพราะฉะนั้น mindset เราต้องเปลี่ยน จริงๆ เรื่อง Sustainable เป็นเรื่องที่พูดคุยกันเยอะในโลกนี้ โลกกำลังร้อนขึ้น เราต้องดูแลสภาพแวดล้อมของโลกให้ดีขึ้น มีการไปทำข้อตกลง สิบเจ็ด เรื่องนะครับ เรียกว่า เอส ดี จี สิบเจ็ด ข้อนะครับ Sustainable Development Goal ของโลกนี้นะครับ หลายๆ ประเทศก็เข้าร่วมกันเนาะ ดังนั้นเนี่ยทั้ง สิบเจ็ด ข้อเนี่ยเขาบอกว่าไม่จำเป็นต้องทำให้ครบทุกข้อแค่คุณมีส่วนร่วมในข้อใดข้อหนึ่ง คุณก็ถือว่าได้ช่วยโลกนี้แล้ว หลาย ๆ องค์กรก็เริ่มทำสิ่งเหล่านี้เรื่องของ Sustainable ในประเทศไทยไม่ทำทั้ง สิบเจ็ด เรื่อง เราทำแค่บางเรื่อง แล้วเราก็มาตั้งชื่อของเราว่าไปเป็น ESG นะครับ ก็คือเรื่องของ environment เรื่องของ social แล้วก็เรื่องของ Governance ถามว่า mindset ที่ต้องทำคืออะไร เราก็ต้องให้ความสำคัญการทำงานของเราไม่ให้ไปทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน อันนี้ง่ายสุด คำว่าผู้อื่นเดือดร้อนคือเดือดร้อนในมุมของการที่ทำให้เกิดผลกระทบเชิงลบกับโลกใบนี้นะครับ อย่างปัจจุบันพรบเรื่องอากาศเสียออกมาแล้วนะครับ ใครทำธุรกิจที่ทำให้เกิดมลพิษในอากาศจะถูกภาษีสูงกว่าอะไรเงี้ยมันก็เป็นมุมหนึ่ง การไม่ทิ้งขยะ การให้ทำให้สังคมน่าอยู่นะฮะพวกนี้เป็นสิ่งที่เราอาจจะต้องปลูกฝังแล้วก็คุยกัน เรื่องแรกคือเรื่องของการประหยัดพลังงาน การใช้พลังงานคุณก็ต้องดูแลว่าโอเคคุณใช้พลังงานทดแทนหรือเปล่า คุณประหยัดพลังงานไหม ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม คุณลดการใช้ไฟฟ้า หรือคุณใช้พลังงานไฟฟ้าที่เกิดจากการพลังงานทดแทนนะ พวกนี้ก็คือหนึ่งเรื่องที่เราต้องดูแล เรื่องที่สองคือเราไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมโดยการที่ทิ้งขยะปนเปื้อน เราอาจจะต้องเริ่มพิจารณาใช้เครื่องมือเครื่องใช้หรืออะไรต่างๆของเราที่มันเป็นลักษณะของรีไซเคิล เวลาอย่างสมมติเราจัดเลี้ยงกินกันที่บ้าน ใช้จานใช้เสร็จแล้วเราก็ไปล้าง ใช้จานเซรามิกอะไรเงี้ย แต่บางคนเมื่อก่อนจะใช้แบบพวกจานพลาสติกจานโฟมอะไรเงี้ย อันนี้ก็อาจจะต้องไม่ใช้แล้ว เออ เราอาจจะเปลี่ยนไปใช้จานที่ผลิตจากเป็นภาชนะจากชานอ้อยที่ย่อยสลายได้ภายใน สี่สิบห้า วัน แค่วางทิ้งไว้ สี่สิบห้า วันมันก็ยุ่ยกลายเป็นฝุ่นอะไรเงี้ย เสื้อผ้าปัจจุบันก็เป็นพวกเส้นใยรีไซเคิลอะไรพวกเนี้ยนะครับ ก็พวกนี้เป็น mindset ที่เราต้องค่อยๆปลูกฝัง องค์กรเองเนี่ยมันก็จะต้องมีเรื่องของการวางนโยบาย หลายๆเรื่องเช่น หนึ่งใน สิบเจ็ด ข้อของ เอส ดี จี คือเรื่องของ equality ความเท่าเทียมกันของคนในสังคม ดังนั้นถ้าองค์กรอยากจะเปิดโอกาสเรื่องของความเท่าเทียมกันในสังคม คุณก็ต้องมีนโยบายที่เปิดกว้าง แต่โอเค เรื่องของศักยภาพทางกายภาพ ร่างกายมีความแข็งแรง มีความทนทาน งานนี้มันหนักน่าต้องใช้ ผู้ชายจริงๆอาจจะไม่จำเป็น เราอาจจะต้องมองว่าเฮ้ยงานนี้มันหนักต้องใช้คนที่มีสภาพร่างกายที่แข็งแรง แปลว่าอาจจะเป็นผู้หญิงก็ได้ อาจจะเป็น แอล จี บี ที ก็ได้ แต่ถ้าคุณสมบัติหรือศักยภาพทางสมรรถนะทางร่างกายเขาสามารถทำงานหนักนี้ได้ ก็ถือว่าผ่าน แต่ไม่ใช่ไปตั้งกฎว่าเฮ้ยต้องเป็นผู้ชายเท่านั้น มันไม่จำเป็น เพราะฉะนั้น mindset เราต้องเปลี่ยน อย่างของ Thitaram เราเนี่ยมีหนึ่งคอนเซปต์ของเรา คือเราบอกว่า พนักงานของเราทุกคนเนี่ยเราเรียกว่าคนในสายรุ้ง เราใช้คำนี้มาตั้งแต่สายรุ้งมันยังไม่เป็น symbolic ของ แอล จี บี ที เลย เราใช้คำนี้มานานกว่านั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นความบังเอิญโดยที่จริงๆคอนเซปต์ของ Thitaram เราบอกว่าเพราะว่าเราทำงานเกี่ยวกับคน คนแต่ละคนมาทำงานจากแหล่งไหนก็ได้ เป็นใครมาก็ได้ มี background ยังไงมาก็ได้ คือรวมกันทุกสีรวมกันเป็นสายรุ้ง โอเค ถ้าเป็นผู้นำในองค์กร คุณต้องมีส่วนในเรื่องของการกำหนด policy กำหนดนโยบาย คุณต้องดูแลคนในองค์กร การมี mindset ที่เป็น sustainable อ่ะ มันจะต้องคำนึงสภาพแวดล้อม การไม่ให้ทำให้สังคมเดือดร้อน แล้วทำอะไรไปแล้วเนี่ยทำให้สังคมเกิดประโยชน์ สังคมที่ว่าไม่ใช่เฉพาะสังคมในองค์กร แต่ต้องเป็นสังคมรอบข้างด้วย บริษัทของคุณตั้งอยู่ในชุมชน คุณไม่สร้างความเดือดร้อนให้ชุมชนในรอบข้าง อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องทำอันดับแรกเฮ้ยเราจะมีกิจกรรมใดๆเกิดขึ้นไหมทำให้สังคมได้รับประโยชน์จากธุรกิจของเรา อันนี้ก็เป็นหนึ่งอันที่เมื่อก่อนเราอาจจะไม่ได้คำนึงถึง แต่ปัจจุบันเราอาจจะต้องเริ่มคิดถึงมากขึ้นนะครับ กิจกรรมต่างๆที่จะทำออกไปสู่สังคมเนี่ย การที่เป็น sustainable mindset ของ leader อ่ะมันไม่ใช่มองแค่กิจกรรมทำครั้งเดียวแล้วจบ มันอาจจะต้องมองมุมมองในเรื่องของความต่อเนื่องขององค์กรว่าจะทำไปแล้วทำให้สังคมสิ่งแวดล้อมเนี่ยมันได้การดูแลพัฒนาปกป้องอย่างต่อเนื่องได้ยังไง อันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญอันหนึ่งนะครับ อย่างพนักงานของ Thitaram เองเนี่ย เอ่อ เรามีหลายพันคน ทุกวันนี้เราก็เริ่มดูละ เอ๊ะ เวลาพนักงานไปทำงานเนี่ย เครื่องแบบการแต่งกายของพนักงานเราเนี่ย มันรีไซเคิลได้ไหม มันทำลายสิ่งแวดล้อมหรือเปล่า ตัวผ้าตัวอะไรพวกนี้เราก็เริ่มพิจารณาว่า เออ ถ้าเราปรับเปลี่ยน มันจะปรับตรงไหนได้บ้างนะครับ เพื่อลดการใช้ ผ้าที่เป็นโพลีเอสเตอร์ผ้าที่เป็นใยสังเคราะห์ก็มีส่วนหนึ่งที่เราเริ่มมอง เออ เราจะปรับตรงไหนได้บ้าง อย่างนี้เป็นต้นครับ ในปัจจุบันเนี่ยธุรกิจของ Thitaram เองเนี่ยก็ก่อตั้งมา สามสิบ กว่าปี เราเอาจริงๆตาม record ของเราเนี่ยเราได้ช่วยเหลือให้คนมีงานทำไปมากกว่า สองแสนห้าหมื่น คนแล้วนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่เราคอยเก็บสถิติแล้วเก็บ record เรามาตลอดในแง่ของการดูแลช่วยเหลือสังคมอื่นนะครับ เรามีโครงการนักศึกษานะครับ ที่เรามองเห็นแล้วว่าปัญหาหนึ่งของ นักศึกษาระดับอาชีวะเนี่ยเขาไม่ได้รับการเรียนรู้หรือฝึกงานจริงๆที่เหมาะสมนะครับในเมื่อภาครัฐเองเนี่ยมีนโยบายที่จะทำเรื่องของ เอ็ม โอ ยู ทำให้นักศึกษาได้มีการทำสหกิจนะครับคือได้ฝึกงานไปด้วยในระหว่างเรียนนะครับตรงนี้เราก็เลยทำโครงการตรงนี้ขึ้นมาเข้าไปเป็นตัวกลางในการที่ช่วยหาสถานที่ฝึกงานให้น้องๆนักศึกษาแบบที่ตรงความรู้ความสามารถนะครับเราก็มีการเข้าไปประชาสัมพันธ์ประสานงานกับวิทยาลัยประสานงานกับสถานที่ฝึกบริษัทเองที่เป็นลูกค้าเนี่ยได้คนที่ตรงสายเข้าไปทำงานอย่างเช่นเรามีลูกค้าที่เป็นโรงงานอุตสาหกรรมอย่างยกตัวอย่างอย่าง Unilever ต้องการช่างไฟฟ้าช่างยนต์เข้าไปทำเรื่องของ maintenance ตรวจสอบเครื่องจักรเราก็จะได้ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ คนจากวิทยาลัยสองสามที่นะครับเข้ามาฝึกงานประมาณสิบเดือนนะครับที่นี่โดยที่น้องๆเนี่ยก็ไม่ได้สัมผัสฝึกงานจริงในการตรวจสอบเครื่องจักร ทำ routine maintenance checking วิทยาลัยเองก็ดีใจที่น้องๆได้ทำงานตรงกับสาขาที่ตัวเองเรียนมา Unilever ก็ happy เพราะเป็นเหมือนกับเป็นโครงการ ซี เอส อาร์ ร่วมกับเราในการที่ทำให้ได้สามารถช่วยเหลือสังคมทำให้น้องๆได้เรียนรู้จากประสบการณ์จริงแล้วก็สามารถไปต่อยอดมีประสบการณ์ในการทำอาชีพต่อไปในอนาคตอันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งที่เราทำกิจกรรมขึ้นมาครับ